ค่ะก็ถือได้ว่าได้ฝากตัวนะคะเป็นลูกเจ้าพ่อธิดาเจ้าพ่อนะคะถือได้ว่าลูกๆหลานๆบ้านเรา เป็นบุคคลที่มีความสามารถกล้าแสดงออกนะคะแล้วก็เวทีแห่งนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเวทีที่จะช่วยสนับสนุนเป็นอีกหนึ่งแรงผลักดันนะคะเพื่อให้เติบโตพัฒนานะคะเป็นคนที่นะคะ เจริญเติบโตในหน้าที่การงานที่ไม่ว่าจะเป็นนางแบบนายแบบนักร้องนะคะ
ครับอย่างน้อยๆนะครับ นาโพเรานะครับมีสาวงาม ในอนาคตอีก 4-5 ปีข้างหน้าแล้วก็มาดูกันว่า ลูกสาวเจ้าพ่อหรือธิดาเจ้าพ่อในวันนี้นะครับ จะมีโอกาสเป็นนางงามก้าวสู่เวทีที่ใหญ่กว่านี้ได้อีกนะครับ
ค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับคุณแม่สมจิตนิมิตนะคะผู้ทรงคุณวุฒิและท่านผู้ใหญ่สมสมัยวาพันสุที่ให้เกียรติมอบมงกุฎและสายสะพายในครั้งนี้ค่ะแล้วก็ให้น้องๆขยับเข้ามาชิดนึงนะคะถ่ายภาพร่วมกันค่ะ
ครับ ชิดกันเข้ามาตรงกลางเวทีนะครับ
จะเป็นอีกหนึ่งภาพนะคะที่มีมงกุฎสายสะพายเพิ่มความสวยสดงดงามตระการตาตราตรึงตราใจท่านผู้ชมผู้เชียร์นะคะทุกๆท่านนะคะขอบคุณท่านผู้นำชุมชนทุกชุมชนท่านผู้ปกครองนะคะ ท่านแขกผู้มีเกียรติพี่น้องประชาชนทุกๆท่านนะคะผู้มีส่วนเกี่ยวข้องที่ได้ร่วมส่งนะคะ น้องๆเข้ามาร่วมเดินแบบรวมถึงร่วมส่งแรงเชียร์แรงใจนะคะในค่ำคืนนี้ ขอเสียงปรบมือให้กับธิดาเจ้าพ่อและลูกเจ้าพ่อดังๆนานๆอีกหนึ่งครั้งค่ะ
ครับก็ต้องถือว่ากิจกรรมบนเวทีนะครับลูกสาวเจ้าพ่อธิดาเจ้าพ่อก็เสร็จสิ้นกิจกรรมการเดินแบบนะครับ
ค่ะ
ก็ต้องขอขอบใจลูกๆทุกคนนะครับที่ให้ความร่วมมือทำให้งานสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะครับสำหรับกิจกรรมเดินแบบลูกเจ้าพ่อและธิดาเจ้าพ่อนะครับ
ค่ะ ก็เดี๋ยวให้น้องๆได้พักผ่อนตามอัธยาศัยนะคะวันนี้ก็จะได้กลับไปนอนแล้วนะคะ ขอขอบคุณค่ะ
บางคนก็ทำตาปรือแล้วนะครับ ทำตาปรือ
แบตเริ่มหมดแล้วนะคะแต่ยังยิ้มสวยนะคะใจสู้อยู่สุดยอดมากๆเลยค่ะ
สาวงามในอนาคตนะครับใคร คิดว่าจะหมายตานะครับ หมายใจเอาไว้นะครับอนาคต ถ้าใครมีลูกชายก็อยากจะเป็นดองกันกับ คุณพ่อคุณแม่ของสาวงามในวันนี้นะครับก็มองกันเอาไว้ก่อนนะครับ
เชิญเลยค่ะ ขอเจ้าหน้าที่นะคะดูแล เพราะว่าวันนี้น้องๆใส่ส้นสูงนะคะ ขอบคุณทางเจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลนาโพด้วยนะคะแล้วก็ ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกๆท่านค่ะ
ครับในส่วนของกิจกรรมนะครับก็ยังเหลืออยู่ เดินแบบกิตติมศักดิ์นะครับในช่วงเวลาต่อจากนี้ไปคงจะไม่นานเกินรอนะครับที่จะ
ค่ะ
ได้มองเห็นภาพอันสวยงาม ภาพ จากการเดินแบบกิตติมศักดิ์ท่านใด ใครบ้าง นะครับเป็นอย่างไรก็ รออดใจรอสักนิดหนึ่งนะครับ
ค่ะ ขอเรียนเชิญท่าน นะคะ ที่ร่วมเดินแบบกิตติมศักดิ์ด้านข้างเวทีเลยนะคะซึ่งจะเป็นตัวแทนจากชุมชนนะคะประกอบไปด้วยชุมชนหมู่ที่ 1 หมู่ที่ 2 หมู่ที่ 5 หมู่ที่ 12 หมู่ที่ 13 และหมู่ที่ 14 นะคะจะมาร่วมเดินแบบกิตติมศักดิ์โชว์ทัวร์ในเวทีอันทรงเกียรติแห่งนี้ค่ะเรียนเชิญท่าน นางแบบนายแบบกิตติมศักดิ์ด้านข้างเวทีเลยนะคะอดใจรออีกสักครู่หนึ่งนะคะเดี๋ยวเราจะได้ชมการเดินแบบจากรุ่นใหญ่กันบ้างแล้วนะคะซึ่งเดี๋ยวจะมาโชว์ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการเดินท่วงท่านะคะบุคลิกท่าทางหรือว่าการโชว์ผ้าไหมนะคะที่เป็นเอกลักษณ์อัตลักษณ์ของอำเภอนาโพค่ะ
ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับลูกหลานนะครับ ที่ขึ้นมาแสดงความสามารถ รออีกสักครู่หนึ่งนะครับสำหรับการเดินแบบกิตติมศักดิ์นะครับรายละเอียดจะเป็นอย่างไร
ค่ะ
เชิญคุณกาญจนาครับ
มีทั้งหมด3ท่านนะคะ ทางเจ้าหน้าที่แจ้งเพิ่มเติมมานะคะ ได้แก่นางสาวการธิดาเกไทยสงฆ์ นางสาววิรงรองเชียนศรี และนางธีรพรวิสิตศิลป์นะคะ3ท่านนี้จะมาร่วมเดินแบบกิตติมศักดิ์บนเวทีแห่งนี้ค่ะ
อันนี้คือ ทั้งหมดใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ3ท่านนี้ค่ะ
อ๋อ ทั้งหมดมีสามคน
ค่ะ
ครับ ที่ไล่ชื่อมา หลายหมู่บ้านนั้นยังไม่ได้แจ้งความจำนง
ค่ะเป็น3 ท่านนี้นะคะจะร่วมเดินแบบ
ครับ
กิตติมศักดิ์ก็ต้องขอบคุณนะคะ
ครับก็ต้อง คอยดูคอยชมครับสักครู่หนึ่ง ไม่นานเกินรอนะครับสำหรับ เดินแบบกิตติมศักดิ์ นะครับมาแล้ววันนี้ยังไงยังไงก็ขอให้ได้เดิน
มาโชว์ความสวยนะคะ
ได้โชว์ความสามารถ นะครับ
โชว์ผ้าไหมสวยๆของอำเภอนาโพของเรานะคะ
เราแต่งตัวมาดีแล้วนะครับ
ให้เป็นที่รู้จักนะคะ
โอกาสที่เราจะได้มองเห็นความงาม สำหรับ วันนี้นะครับก็คือช่วงนี้แหละ พอกลับไปถึงบ้านแล้วก็เก็บชุด ล้างเครื่องสำอางออกแล้วมัน จะเป็นยังไงท่านลองนึกดูภาพดู
ค่ะ
แต่ภาพสวยๆที่จะปรากฏบนเวทีแห่งนี้นะครับจะสร้างความประทับใจ นะครับให้กับผู้ที่พบเห็นนะครับ
ค่ะ ค่ะหลังจากการเดินแบบกิตติมศักดิ์แล้วนะคะทุกท่านจะได้รับชมนะคะ บทเพลงเพราะๆนะคะสนุกสนานจากนักดนตรีด้านหลังวงดนตรีด้านหลังนี้นะคะซึ่งมีการเตรียมความพร้อม ที่จะแสดงแล้วนะคะอดใจรออีกสักครู่หนึ่งนะคะวันนี้เรามาร่วมกันสนุกสนานแล้วก็ อิ่มบุญอิ่มใจนะคะ ตอนนี้นะคะ ในส่วนของนางแบบนายแบบกิตติมศักดิ์นะคะก็มีความพร้อมแล้วนะคะเสียงปรบมือให้กับนางสาวการธิดาเกไทยสงฆ์ค่ะ มิวสิกมาเลยนะคะ อยากได้จังหวะเร็วหรือจังหวะช้าคะ
อีกสักครู่นะครับ หลังจากเดินแบบกิตติมศักดิ์แล้วก็จะได้พบกับวงเฉิดฉายนะครับ
<laughs> สวยนะคะ วงเฉิดฉายใช่ไหมคะ
วงเฉิดฉายจากขอนแก่นนะครับ เราจะได้มีความสนุกสนานฉลองปีใหม่กันนะครับวงเฉิดฉาย หลังจากเสร็จกิจกรรมเดินแบบกิตติมศักดิ์แล้วครับ
มาแล้วนะคะ
เชิญ ท่านแรกเลยครับ
เพื่อโชว์ความสวยความงามนะคะเป็นจังหวะช้าๆนะคะนางสาวการธิดาเกไทยสงฆ์ค่ะ หมู่ที่หนึ่งนะคะ ท่านผู้ใหญ่บุญเลิศ โปไทยสงฆ์นะคะ ส่งสาวงามเข้ามาร่วมเดินแบบกิติมศักดิ์ในครั้งนี้ค่ะ ขอบคุณแรงเชียร์แรงใจด้านหน้าเวทีด้วยนะคะ ลำดับถัดไปนางสาววิรงรองเชียนศรีเสียงปรบมือให้ด้วยค่ะ มาในชุดเกาะอกนะคะผ้าสิ้น ที่เป็นเอกลักษณ์อัตลักษณ์ของอำเภอนาโพนะคะ ในมือนะคะถือกระเป๋าที่ทำจากผ้าไหมนะคะ ต้องบอกว่าผลิตภัณฑ์ผ้าไหมนะคะสามารถออกแบบได้อย่างหลากหลาย เข้ากับทุกเพศทุกวัยสามารถสวมใส่ได้อย่างสวยงามค่ะ
ไหมจากพระเศียรทิศแดงนะครับเอกลักษณ์ของนาโพเรานะครับ
จากหมู่ที่1เช่นเดีย ยวกันนะคะ สวยจริงๆเลยนะคะ ยิ้มก็สวยหุ่นก็สวยนะคะ แต่ละท่านที่มาร่วมเดินแบบในครั้งนี้ ลำดับถัดไป นางธีรพรวิสิตศิลป์เสียงปรบมือให้ด้วยค่ะ มาในชุดสีแดงนะคะ สดใสนะคะ รับกับปีพุทธศักราชใหม่ค่ะ
ชุดสีแดงนะครับก็ เรียกทรัพย์นะครับ
ค่ะ
เรียกทรัพย์
จะถูกจะแพงขอให้สีแดงไว้ก่อนนะคะ
เฮงๆมองเห็นไกล
เหมือนผ้าสิ้นตีนแดงนะคะ ที่เป็นเอกลักษณ์ของอำเภอนาโพของเรานะคะ นางสาวธีรพรวิสิตศิลป์นะคะ จากหมู่ที่ 13 บ้านโพพัฒนาท่านผู้ใหญ่ปัญญาป่าปะเกนะคะ
ครับก็ต้องขอบคุณผู้นำชุมชนนะครับที่ได้ส่ง กิจกรรมดีๆขึ้นมานะครับ สีสันบนเวทีของเรานะครับยังไม่สิ้นสุดนะครับ
ค่ะ เรียนเชิญนะคะ นางแบบกิตติมศักดิ์ทั้ง 3 ท่านด้านหน้าเวทีนะคะ ให้ช่างภาพได้เก็บภาพเลยนะคะ
เชิญเดินหน้าขึ้นอีกครับ
ขออนุญาต ด้านหน้าเลยนะคะ ให้ช่างภาพเก็บภาพใกล้ๆนะคะ วันนี้ต้องขอบคุณทั้ง 3 ท่านเป็นอย่างยิ่งนะคะ ที่มาร่วมเดินแบบกิตติมศักดิ์เพื่อที่จะเผยแพร่นะคะผ้าไหมที่เป็นเอกลักษณ์อัตลักษณ์นะคะของอำเภอนาโพของเรา เรียกได้ว่าสวยงามและมีการดีไซน์ที่ ทันสมัยนะคะ ไม่ว่าจะออกแบบเป็นชุดเดรสนะคะ เป็นชุดแสกนะคะ หรือว่าจะใส่แบบออกงานสวยงามตระการตาใส่ได้ทุกเพศทุกวัยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวนี้นะคะ การสวมใส่ผ้าไหมไทย ไม่ได้สวมใส่เฉพาะคนที่มีอายุมากนะคะ สวมใส่ได้ทุกเพศทุกวัย และมีการออกแบบให้มีลวดลายที่ทันสมัยนะคะ
ครับก็เป็นสิ่งของเครื่องใช้เป็นของชำร่วยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
ผลิตด้วยผ้าไหมนะครับไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าหรือเป็นตุ๊กตานะครับเป็นของชำร่วยที่สามารถที่จะเป็นของฝากนะฮะมีระดับ มีราคานะครับ
ค่ะ ก็ถือได้ว่านะคะเป็น ผลิตภัณฑ์ผ้าไหมที่สามารถแปรรูปได้หลากหลายนะคะ กระตุ้นเศรษฐกิจให้กับพี่น้องประชาชนชาวอำเภอนา โพขอเสียงปรบมือให้กับนางแบบกิตติมศักดิ์อีกหนึ่งครั้งค่ะ
สวด
สวดสวดด้านหน้าเวทีเลยนะจ้า
ช่างภาพก็ช่างภาพไว้เป็นที่ระลึกนะครับ เก็บภาพสวยๆงามๆไว้นะครับเป็นอนุทินชีวิตนะครับสำหรับปี 68 นะครับค่ำคืนนี้บนเวทีอันทรงเกียรติก็ต้องขอขอบคุณนะครับ
ค่ะ
นางแบบกิตติมศักดิ์นะครับ ทั้ง 3 ท่านไว้ณโอกาสนี้สำหรับค่ำคืนนี้
สุดยอดค่ะ
โชคดี เฮงๆ ร่ำๆรวยๆนะครับทุกท่านนะครับ
ขอบคุณทั้ง 3 ท่านเลยนะคะ ที่ได้มาร่วมเดินแบบกิตติมศักดิ์ในครั้งนี้ค่ะ
ครับก็เดี๋ยวว่าเสร็จกิจกรรมเรียนเชิญทั้ง 3 ท่านพักผ่อนนะครับ
ค่ะ
ตามอัธยาศัยเลยนะครับหมดสำเร็จกิจกรรมสุดท้ายบนเวทีครับ ดีใจมากๆเลยที่เห็นท่านทั้ง 3 ได้โชว์ความสามารถนะครับแสดงแบบกิตติมศักดิ์จบลงไปนะครับ
ค่ะ
วาระสุดท้ายนะครับสำหรับการจัดงานนะครับในค่ำคืนของวันที่
<laughs>
2 นะครับมกราคม
มกราคม
2568 นะครับการจัดกิจกรรมบนเวทีที่มีการเดินแบบลูกเจ้าพ่อ ลูกสาวเจ้าพ่อ และเดินแบบกิตติมศักดิ์สำเร็จเสร็จสิ้นลงไปทั้ง 3 กิจกรรมแล้วนะครับ
ค่ะหลังจากการเดินแบบธิดาเจ้าพ่อลูกเจ้าพ่อ และการเดินแบบกิตติมศักดิ์วันนี้นะคะ ต้องขอบพระคุณนะคะสำหรับคณะผู้จัดนะคะท่านนายกวรพงษ์บานไพศาลนายกเทศมนตรีตำบลนาโพ คณะผู้บริหาร ท่านสมาชิกสภาเทศบาลตำบลนาโพ หัวหน้าส่วนราชการทุกภาคส่วน ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องนะคะไม่ว่าจะเป็น
ครับโดยเฉพาะผู้นำชุมชนทุกชุมชนนะครับชาวบ้านในเขตเทศบาลทุกหมู่บ้านนะครับที่มีส่วนร่วมช่วยสนับสนุนช่วยเหลืองานในทุกมิ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับทำให้งานนั้นสำเร็จเสร็จสิ้น ลงมาจนถึงณบัดนี้นะครับก็ถือว่า เรียบร้อยด้วยดีนะครับก็เหลืออยู่วันพรุ่งนี้
ค่ะ
ที่เราจะต้องมาร่วมกันตักบาตรเช้า ที่นี่นะครับหลังจากตักบาตรเสร็จก็จะ
ค่ะ
อัญเชิญนะครับ เจ้าพ่ออุปฮาตแล้วก็เจ้าพ่อปู่ศรีอุดมเดชเจ้าพ่อมเหสักหลักเมือง กลับไปประทับยังศาลแบบที่เดิมนะครับ
ค่ะรวมถึงนะคะขอบคุณไปยังผู้บริหารสถานศึกษาทุกแห่งนะคะ ห้างร้านต่างๆที่ได้ร่วมสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นป้ายนะคะชุมชนต่างๆพี่น้องประชาชนที่ได้ร่วมบริจาคนะคะเข้ากองทุนมูลนิธิเจ้าพ่อหลักเมืองอำเภอนาโพนะคะถือได้ว่าทุกท่านได้ร่วมด้วยช่วยกันนะคะในการสนับสนุนกิจกรรมเพื่อสาธารณประโยชน์ในครั้งนี้ค่ะ
ครับก็ต้อง อีกครั้งหนึ่งก็ต้องขอ ขอบพระคุณนะครับท่านผู้อำนวยการวุฒิพัฒน์หานธิติภูบดลผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลนาโพที่เอื้อเฟื้อสถานที่ในการจัดคอนเสิร์ตนะครับแล้วก็ใช้เป็น สถานที่ใกล้เคียงที่สามารถจะจัดแบบบูรณาการให้ทุกกิจกรรมนั้นดำเนินด้วยความเรียบร้อยนะครับก็ต้องขอขอบพระคุณท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ค่ะและในส่วนของค่ำคืนนี้นะคะในส่วนของการดำเนินหน้าที่พิธีกร หากขาดตกบกพร่องประการใดนะคะต้องกราบขออภัยพี่น้องประชาชนท่านแขกผู้มีเกียรติทุกๆท่านไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ
ครับสำหรับวันนี้กระผมอัมพรนามใจสงฆ์ข้าราชการบำนาญนะครับทำหน้าที่เป็นพิธีกรชายถ้าหากว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอกราบอภัยไว้ในโอกาสนี้เป็นอย่างสูงนะครับ
ค่ะดิฉันนางสาวกาญจนาแสนสิมมาตำแหน่งนักประชาสัมพันธ์นะคะก็ต้องกราบขออภัยเช่นเดียวกันนะคะแล้วก็ขอ ยุติการดำเนินหน้าที่พิธีกรไว้เพียงเท่านี้นะคะแล้วก็จะมอบเวทีให้กับนักดนตรีมอบความสนุกสนาน
ครับ ครับ วง เฉิดฉายครับวงเฉิดฉายจาก
วงเฉิดฉายนะคะ
ขอนแก่นนะครับมาจากขอนแก่นนะครับ
ค่ะ
วันนี้สำหรับค่ำคืนนี้ขอกล่าวคำว่าราตรีสวัสดิ์ครับ
สวัสดีปีใหม่ 2568 ค่ะ